โอเคครับทุกท่านตอนนี้ผมก็ยังคงอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับกำลังจะเดินทางพอดีปรากฏว่าเจอข่าวด่วนนะครับผมจากฮุนมาเน็ตนะครับผมเอ่อไอฮุนมาเน็ตกับไออะไรนะ วุ้นเส้น อ่าฮุนเซนนะครับผม หลายคนชอบเรียกฉายาเป็นวุ้นเส้นวุ้นเส้นจะติดปากแล้วเป็นวุ้นเส้นนะครับ ล่าสุดนี้นะครับผมเมื่อเช้าเราตะเกาะติดสถานการณ์มาเราจะรู้กันดีว่า ทางเขมรหรือกัมพูชานี่เป็นคนเปิดฉากใส่ไทยเราก่อนนะครับจากกองทัพภาคที่สองก็รายงานอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็มีคลิปหลุดออกมาที่เป็นคลิปยิง ระเบิดจรวดนะครับที่เป็นจรวดปุ๊บปุ๊บรัวๆนะครับผมเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ่าก็แชร์กันว่อนทีนี้ชาวเน็ตนะครับผมพี่น้องประชาชนคนไทยนี่ไปดูคลิปก็คิดว่าอ่า เป็นเป็นของทหารไทยเรานะครับก็ไปด่านะครับผมว่าไปถ่ายทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ คือพวกที่แบบ ไม่มีสติขออนุญาตพูดตรงๆนะ ตั้งสติดูข่าวอย่างมีสติเสพข่าวอย่างมีสติเราต้องดูว่าเหตุมันเกิดที่ไหนไปอ่าน ที่เขาเขียนแคปชั่นข้อความดูในคลิปนะครับผมมันมีป้ายทะเบียนรถที่เป็นรถของทางฝั่งของเขมรหรือกัมพูชา นะครับอย่าด่ามั่วกันนะครับผมอ่าฉะนั้นแล้วเราต้องดูให้ดีนะครับผมเห็นไหมเจ้าของเพจคนสุรินทร์หรือศรีสะเกษโดนด่ากันยับเลยนะครับ อ่า ผมผมก็ไม่ใช่ต้นคลิปนะผมก็เอาจากเข้ามานะผมแต่ผมไปดูข้อมูลมาก่อนนะครับอันนี้ฝากนะครับผมนะแล้วก็ล่าสุดนี่อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าเขมรเป็นคนเปิดฉากใส่ไทยเราก่อนฝั่งไทยเรายืนยัน นะครับมีการเปิดฉากเมื่อประมาณสัก เจ็ดโมงสี่สิบห้าเมื่อเช้านี้ซึ่งผมก็อยู่ในพื้นที่เลยผมอยู่รีสอร์ทที่อยู่ในอำเภอพนมดงรักนะครับทุกท่าน อ่าเสียงปืนใหญ่ดังรัวๆครับผมหลังแปดโมงอ่ะนะครับผมแปดโมงเก้าโมงเนี่ยนะครับดังรัวๆเลยบึ้ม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 ตลอดเวลาเลยไม่รู้ฝั่งไหนยิงฝั่งไหนบ้างนะครับผมแต่รู้แต่ว่ามันอยู่บริเวณที่ปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาควาย นะครับซึ่งล่าสุดอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทางฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับผมได้มีการโพสต์นะครับบอกว่าเช้าวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วนะครับท่านเที่ยงเที่ยงกว่าแล้วนะอ่าของวันวันนี้วันที่ เอ่อยี่สิบสี่นะครับผมอ่าของฮุนมาเน็ตนี่นะครับผมมีการโพสต์ว่า เช้าวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่นะครับผมกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า อ่าวันนี้กองทัพไทยเปิดการโจมตีที่จุด อ่าของกองทัพกัมพูชาณ วัดตะมันท่อมนะครับผมเออ พูดง่ายๆก็คือว่ามันอ้างว่าเราเนี่ยเปิดฉากใส่มันก่อนนะครับผมเอาไทยเราโพสต์ไปเมื่อเช้าบอกว่ามันเป็นคนเปิดฉากใส่เราก่อน นะครับแล้วมันยังมีหน้าโพสต์ในลักษณะแบบว่าให้เชื่อมั่นในรัฐบาลของเขานะครับผมที่จะดูแลประชาชน ว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าให้ ทำจิตใจให้สงบมั่นคงทำวัดเช้าสวดมนต์ทำวัดเย็นสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหนะครับมึงยังให้ทหารนะครับผมเอาประชาชนเนี่ยมาเป็นเกาะกำบังมาเป็นโล่กำบังอยู่เลยนะครับโอ้โหนี่แม่ง ไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับทุกท่านแต่ว่าโพสต์นี้นะครับผมถูก กดไลค์กดแชร์กันเยอะมากคนแชร์ สี่หมื่นสองพัน เนี่ยนะไอของหน่วยฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับผม คนกดไลค์นี่แสนกว่า นะครับ อ่าคนทั้งคนไทยกัมพูชาไปคอมเมนต์กันเละเทะเลยนะครับผม อ่าแล้วก็มีการไปตอกย้ำอ่าโพสต์จากกองทัพภาคที่สองว่าจริงๆแล้วนะครับผม อ่าวันนี้นะครับผมเวลา เจ็ดโมงสามสิบห้านาทีเนี่ยนะครับผมทาง อ่า เขมรเองนะครับผมได้มีการเปิดฉากยิงเราก่อนนะครับผมที่ปราสาทตาเมืองธม นะครับมีการรายงานมาอย่างชัดเจน นะครับไทยเรายืนยันว่าไม่ได้เปิดก่อนนั่นเองนะแต่ว่าเขมรก็บอกว่ามันไม่ได้เปิดก่อนเอา สรุปแล้ว เราจะ เราจะเชื่อใคร ไทยเราหรือเขมร นะหลายคนก็คงไม่เชื่อเขมรอยู่แล้วถูกไหมฮะ นะครับตอนนี้ก็มีหลายคนก็มีการแชร์ location ของบ้านของ ฮุนเซนนะครับทุกท่านโอ้โหบอกเลยว่า พิกัด ละเอียดยิบนะครับผม เล็งไปที่ที่เดียวว่าอย่างนั้นแต่ไทยเรานะครับผู้นำทางการทหารเขาจะทำหรือเปล่าจะทำขนาดนั้นไหม นะครับก็คงไม่อะนะคิดว่านะแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดว่ามัน เอ่อมันสุดจริงๆนะครับเห็นว่าณตอนนี้ก็ยังมีการเจรจาอยู่เรื่อยๆนะส่งคนเจรจา นะครับในขณะที่กำลังทำสงครามมันอยู่ก็ยังเจรจาอยู่นะครับผม แต่ว่าต้องบอกว่ามันเจรจายากแล้วประชาชนคนไทยเราบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ สูญเสียชีวิตอีกนะครับผมมีเด็กด้วย นะครับ ฉะนั้นแล้วท่านใดที่ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่ณตอนนี้นะครับผม พื้นที่จังหวัดที่อยู่แนวชายแดนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อุบลราชธานี บุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์นะครับผมนครราชสีมาหรือจังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับมีการ รับบริจาคเลือดนะครับทุกท่านนะก็ไปบริจาคเลือดกันนะนะครับผมไปกันเยอะท่านไหนที่ร่างกายแข็งแรงนะครับผมก็เน้นย้ำตรงนี้ นะครับอ่า อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับผมก็มีคนสอบถามเข้ามาว่าเออจอนจะสนับสนุนจอนนี่ในการทำข่าวตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับผมก็ ให้ไปที่หน้าช่องนะเป็นเบอร์โทรผมศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หก เบอร์ผมเนี่ยมันเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับผมเป็นเบอร์ไลน์นะครับก็ทักไลน์ผมมาได้เลยหรือจะให้ข้อมูลข่าวสารอะไรก็ติดต่อมาไม่จำเป็นว่าต้องสนับสนุนอย่างเดียวนะครับแล้วก็เบอร์โทรเป็นพร้อมเพย์ด้วยนะครับทุกท่านอ่าเป็นพร้อมเพย์ก็สามารถโอนสนับสนุนได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่ากินค่าเดินทางอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมวันนี้ผมก็มาเติมน้ำมันไว้เต็มถังเพราะว่า เราต้องเดินทางตลอดเวลานะครับผมว่ามันจะเกิดตรงไหนขึ้นอะไรเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ย้ำว่าผมอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยผมไม่บอกว่าอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับย้ำนะครับผมรู้งานอ่านะครับผมอ่ารู้งานมีการประกาศเตือนอะไรบ้างอ่าในการทางการทหารห้ามถ่ายนะครับผมอ่า พื้นที่นะครับผม ที่มีการรบนะครับผมห้ามไลฟ์สดนะครับผมห้ามไลฟ์สดแจ้ง หลายๆอย่างนะครับผมก็มีการห้ามมาแล้วก็เข้าใจรับทราบเลยว่าแต่พื้นที่ที่ผมอยู่ไลฟ์สดได้ ทำคลิปได้เป็นปกตินะครับอืมอัปเดตสถานการณ์ นะแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าทางไทยเราอพยพกันใกล้หมดหรือยังหรือหมดหรือยังหรือเสร็จหรือยังยังไงก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับคอมเมนต์นี่ก็ถือว่าคนไทยเราไปคอมเมนต์เยอะนะไปที่เพจของไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับผมก็ไปกันเยอะอยู่นะครับแล้วไทยเราก็บอกไปแย่นิดๆว่าอย่าร้องอีกแล้วกันว่าอย่างนั้น เขาไม่ร้องหรอกเขาตั้งใจเขาตั้งใจอยากรบกับเราอยู่แล้วเขาอยากวัดอะนะ อย่าลืมไปว่าปัจจุบันนี้มันมีการพัฒนาไปเยอะในการใช้อาอาวุธอะไรต่างๆนะครับผมมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเห็นว่าอยู่ในรัศมีประมาณสักสิบกว่าโลสิบห้าโลอะไรอย่างเงี้ยหรือยี่สิบโลนะครับภายในสามสิบโลนะครับผมสามสิบกิโลเนี่ยวิถีกระสุนหรืออะไรต่างๆมันมาถึงนะครับผมอ่า มันมาถึงปัจจุบันนี้มันพัฒนาไปเยอะแล้ว ฉะนั้นแล้ววิถีกระสุนต่างๆนี่โอกาสที่มันจะมาถึงประมาณห้าสิบกิโลมันก็มีสูงมากนะครับทุกท่านสี่สิบโลห้าสิบโลเนี่ยนะ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน ติดตามข่าวตลอดเวลานะครับทุกท่านติดตามข่าวทุกๆช่องที่เขาอัปเดตดูสถานการณ์ว่าตอนนี้มันมันไปถึงตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออ นะตอนนี้ที่รู้ๆที่ผมติดตามอยู่ก็อำเภอกาบเชิงนะครับอำเภอสังขะนะครับอำเภอพนมดงรักนะครับผมอ่าทาง นี่แหละนะครับก็จะอยู่แนวนี่แหละครับสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับหนักหนักตรงนี้หนักนะครับผมหนักเลยเพราะว่ามีประชาชนบาดเจ็บเป็นจำนวนมากแล้วก็เสียชีวิตนะครับผม อ่า อ่า มันมีโพสต์อะไรอีกไหมเดี๋ยวนะครับ ของฮุนมาเน็ตมีอีกหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงครับผมว่ามีอีกไหม นอกจากโพสต์อันนี้ล่าสุดแล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดเลยแล้วมันก็ลงรูปที่มันไปตรวจ ตานั่นแหละอ่านะครับผม เออห้าวห้าวจัดบอกเลยว่าห้าวมากครับผม <laughs> มันห้าวจริงครับทุกท่าน อ่ะโอเคฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารแนวหน้าของเราด้วยนะครับผมแล้วก็อ่าทีมทหารพรานนะครับผมที่จะมาช่วยกันอีกแรงหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินทางไปต่อที่โน่นนะครับผมนะผมก็จะอัพคลิป ทุกๆตอนนี้มันจะบ่ายโมงแล้วนะครับผม อ่าบ่ายโมง คลิปก่อนหน้าก็อัดประมาณเที่ยง นะครับผมก็มาพักที่นี่แล้วก็มาเติมน้ำมันรถนะครับเดี๋ยวจะกลับไปพื้นที่อพยพนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นสถานการณ์ ฝากติดตามฝากกดกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านสวัสดีครับ